ผมนะเมื่อกี้เห็นซีแลนด์ โหนานมากแล้วนะ ผมจำความได้ตั้งแต่โห30 ปีไม่ใช่ดิ30 ปีใช่20 กว่าปีนะฮะ รู้สึกว่าเคยเห็นที่เมืองไทยนะซีแลนด์นะฮะก่อนที่จะเป็นรวมเป็นเมิร์กนะ ก็สิ้นสุดนะครับเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นแคร่ใหม่นะครับ รับได้53นะฮะความจุ ก็จะมีหัวรถจักรตามมาฮะข้างหลัง แต่วันนี้จัดเต็มนะครับจัดเต็ม <laughs> มาแล้วครับ ก็เมื่อกี้เป็นยูเนียนนะฮะตอนนี้ก็เป็นBNSF นะครับมาแล้วครับนู่นนะฮะ ถ้าเห็นนะฮะ สองหัวนะ มาทำหัวเร่งเครื่องแล้วอะไรละ ไปแล้ว <laughs> ได้เวลาออกแล้วฮะ ไปแล้ว โอ้ยทำความเร็วตั้งแต่ต้นนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกขบวนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขารอสัญญาณอยู่ ความเร็วที่ใช้ตอนนี้นะฮะ40นะฮะ45 50นะครับ ไปแล้วนะฮะ จัดเต็มนะฮะ น่าจะไปแซงไอ้ ริ้วของแคร่เปล่านะฮะ มีควันด้วยนะฮะ ไหม้แล้วนะ น่าจะแรงเสียดสีนะฮะไหม้กลิ่นไหม้นะครับ โอ้โห อันนี้มันเต็มพิกัดแล้วเนี่ย โอ้เมื่อกี้ล้อไหม้นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องจอดหรือเปล่านะเพราะมันไหม้เนี่ย ควันยังโพยพุ่งอยู่เลยนะครับแล้วก็พ่วง ท้ายขบวนด้วยนะฮะ ไปแล้วฮะ ใหม่ด้วย จัดเต็มนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเมื่อกี้มัน ไหม้อ่ะ ล้อมันเสียดสีกันจน ตอนนี้ควันขึ้นแล้วนะฮะ โอเคครับ